สูตรลับ Canva ดาวน์โหลดเฉพาะตัวการ์ตูนให้เป็น PNG พื้นหลังโปร่งใส เคยไหมครับ ที่อยากจะดาวน์โหลดเฉพาะตัวการ์ตูนหรือบาง Element ใน Canva โดยไม่ต้องดาวน์โหลดมาทั้งหน้า และต้องการให้เป็นไฟล์ PNG ซึ่งทำให้พื้นหลังโปร่งใสได้ ผมมีวิธีง่ายๆ มาแนะนำกันครับ ยกตัวอย่างเช่น อยากได้เฉพาะตัวการ์ตูนนักเบสบอลตัวนี้ ก่อนอื่น ให้เราสร้าง shape เช่น วงกลมหรือสี่เหลี่ยมก่อน โดยคลิกปุ่ม Element แล้วพิมพ์ Circle ในช่องค้นหา เลือก Circle แล้วนำไปวางที่ตำแหน่งเดียวกันกับตัวการ์ตูน หรือองค์ประกอบอื่น ๆ ที่เราจะดาวน์โหลด โดยให้ shape มีขนาดเล็กกว่าตัวการ์ตูนนะครับกำหนดสีของ shape เป็น No Color เพื่อทำให้ shape นั้นล่องหน จากนั้นให้กดปุ่ม Shift ค้างไว้ และคลิกเลือกตัวการ์ตูนที่ต้องการ คลิกปุ่มขวาของเมาส์ และเลือก Download Selection File Type เราเลือกเป็น PNG นะครับ แล้วคลิกเลือก Transparent Background เพื่อทำให้พื้นหลังโปร่งใสครับ และคลิกปุ่มดาวน์โหลด ลองนำภาพกราฟิกนี้ไปใส่ใน PowerPoint ที่มีสีพื้นหลังดู ก็จะได้เฉพาะภาพกราฟิกนั้นๆ แบบไม่มีพื้นหลังแล้วครับ คราวนี้เราลองมาดูการใช้ใน Canva เวอร์ชัน Mobile App กันบ้างครับ ในที่นี้ผมใช้ไฟล์เดิมที่มี shape วางอยู่บนตัวการ์ตูนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้แตะไปที่ตัวการ์ตูนหรือ shape ค้างไว้ แตะ Select Multiple แล้วแตะที่ shape หรือตัวการ์ตูนอีกชิ้นหนึ่ง เสร็จแล้วแตะที่ Download Selection File Type เลือกเป็น PNG แล้วแตะเลือกตัวเลือก Transparent Background แล้วมาแตะที่ปุ่มดาวน์โหลดเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ เท่านี้เราก็จะได้ภาพ PNG กราฟิกจาก Canva ที่มีพื้นหลังโปร่งใสนำไปใช้ต่อกับการอื่น ๆ ได้แล้วครับ